อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์เอ่อ Hilux Travo ที่เปิดตัวใหม่เนี่ยทำไมถึงมีแต่ยกสูง ต้องบอกกันนะครับว่ากลยุทธ์การตลาดของ Toyota เนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้เราจะแยกประเภทของรถเนี่ยอย่างชัดเจนเลย อย่างเช่นตอนนี้ตัวที่เปิดใหม่จะเป็น Hilux Travo ถูกไหมก็คือจะมีในส่วนของตัวยกสูงอย่างเดียว มีรุ่น Travo เกรดทั่วไปก็คือ Smart Premium แล้วก็เป็น Travo ที่เป็น Overland เป็นตัวแต่งพิเศษที่มาแทน Rocco นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ก็จะเหมาะสำหรับสายลุย สายที่มีไลฟ์สไตล์เป็นการส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็นสายออฟโรดลุยๆนะครับ อันนี้คือเป็น Travo ยกสูง ส่วน ประเภทต่อมาคือเป็น Hilux Revo Revo ก็คือจะเป็นตัวเตี้ย ตัวเตี้ยทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือจะเป็น Revo Revo เนี่ยจะเน้นในการเอารถไปแต่ง ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ใช้งานส่วนบุคคลได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงใช้งานประเภทขนส่งสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นประเภท Hilux Revo ที่เป็นตัวเตี้ย รวมไปถึง Hilux Revo ตัวเตี้ยที่เป็นช่วงยาวไว้ขนของด้วยนะครับ พวกนี้จะเน้นงานโลจิสติกส์งานงานขนของนะครับ ต่อมาสุดท้ายคือจะเป็น Hilux Champ นะครับ Hilux Champ Hilux Champ เนี่ยเราจะเน้นเป็นรถประเภทเอ่อ conversion เป็นรถประเภทเน้นในเรื่องของการดัดแปลงบรรทุกนะครับ การที่นั่นท่านนำรถไปดัดแปลงไปต่อตู้ฟู้ดทรัคหรือไปต่อตู้นะครับบรรทุกสินค้าอะไรต่างๆ เราจะใช้น้องเล็กของเราคือ Hilux Champ นะครับ แล้วก็ตัวพิเศษ ตัวพิเศษก็คือ Hilux Travo E นะครับ ก็คือเป็นรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Toyota อันนี้จะเน้นใช้งานความเป็นพรีเมียมนะครับ เป็นส่วนตัวหรือเป็นบริษัทห้างร้านองค์กรที่เขามีวิสัยทัศน์ไกลๆนะครับ ที่เขาคิดว่าอยากจะได้รถคันหนึ่งที่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ไม่มีไม่ก่อมลภาวะทางควันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเขาก็เลือกที่จะใช้ Hilux Travo E